นกเป็นขึ้นในคลิป นกเป็นแบบนั้นรับบ่ได้เลิกติดตามนกพงศกรได้เลยครับผมบอกเลยว่าผมกับบ่อยากให้คนที่ใจแคบคนที่มีนิสัยที่บ่ยอมรับ อ่าเพศที่สาม คือกันผมกับบ่มักคือกัน
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตวงการหมอลำเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหลังจากที่หลายๆคนที่ติดตามบอสนกนะครับนกพงศกรก็จะช่วงหลังๆก็จะเห็นคลิป นะครับเห็นคอนเทนต์ที่บอสนกได้ถ่าย นะครับได้ทำแต่ไม่วายไม่วายจริงๆนะครับก็มีหลายๆคนก็ พาดพิงไปถึงบอกนกอ่ะแต๋วออกแล้วเหรอเป็นแบบนี้จริงๆเหรออะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นอีกหลายๆคอมเมนต์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักค่อนข้างที่จะรุนแรงดังนั้นนกนะครับก็หนักอกหนักใจนะครับไม่ว่าจะ ทำอะไรอะไรก็ดูมันจะเป็นดราม่าดูเป็นประเด็นดูเจอคอมเมนต์นะครับทางลบเยอะ วันนี้นะครับล่าสุดบอสนกกับบอสนุ ก็เลยได้ออกมาพูดคุยมาชี้แจงนะครับในเรื่องราวต่างๆที่เป็นที่มาแบบไหนและต่อไปนะครับจะปฏิบัติตัวแบบไหนสิ่งที่บอสนกย้ำนะครับในเรื่องของการเหยียดเพศ นะครับว่าเป็นเพศนั้นเพศนี้มองว่ามัน เชิงที่มันไม่ดีบูลลี่นะครับดังนั้นการที่จะเป็นเพศไหนอย่างไรแบบไหนแอดมินคิดว่ามันดีหมดแหละนะครับถ้าตราบใดที่เป็นคนดีรู้จักทำมาหากินไม่ได้เบียดเบียนใครดังนั้นการที่เราจะเป็นเพศไหนอย่างไร ก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ในทุกๆวันนี้ แล้วถ้าถามยิ่งเป็นวงการหมอลำเนี่ยโอ้โหมันก็เราก็ต้องรู้ๆกันอยู่แล้วว่าในวงการหมอลำมันก็จะหาชายแท้มีแต่มันน้อย นะครับดังนั้นก็ต้องเข้าใจในหลักนี้ด้วยนะครับเราไปดูศิลปินหมอลำไปดูวงหมอลำเนี่ยให้ไปเสพงานการแสดงเสพงานบนเวทีดีกว่าไปเสพเรื่องส่วนตัว
อยู่ใกล้นางเอกหมอลำคนใด นางเอกคนนั้นก็บ่ปลอดภัย
อืม
ก็ถือว่าถือด่าจนบางเที่ยเขาท้อ เขาเสียใจเขาจนเขาบ่อยากอยู่ในวงแหมแล้วบัดนี้
เล่นเล่นกับน้องเมฆซื่อๆสิก็เมฆ
แม่นไอ้เมฆก็โดนบ่แล้ว
เมฆจนไห้
แล้วล่าสุดนี่
รู้ตัว
อ่านกให้ น้องเฮ็ดคลิปนะครับซึ่ง มันเป็นการโปรโมทลำเรื่อง ถือว่าเป็นการโปรโมทลำเรื่อง
อืม
แม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนะครับ ซึ่งนกก็ล่องเชิงเบิ่งว่าเอ๊ะมันสิมีกระแสอหย่างเข้ามาแต่ว่าก็ได้กระแสตอบรับที่ดีครับพี่น้องครับพี่น้องก็ อ่า ไปเม่นน่ารักอ่าฟินจังทั้งสี่มันก็คือเป็นผลดีของของคนที่ถ่ายคลิปนะครับ และพี่น้องหลายคนก็แยกแยะได้ เบิ่งเพื่อความบันเทิงได้แต่มันสิมีมนุษย์บางคนที่แยกแยะบ่ได้เลย และสิ่งที่ผมบ่โอเคที่สุดคือการเหยียดเพศ
อืม
ผมมามักที่สุดเลยคือการเหยียดเพศเด้อพี่น้องเด้อนะครับใครที่ รู้สึกว่าบ่ยอมรับเพศที่สามหรือว่าสิมองว่า นกเป็นสมมุติว่านกเป็นอีหลีคือจังในคลิป รับบ่ได้เชิญเลิกติดตามนกได้เลย นกเป็นขึ้นในคลิป นกเป็นแบบนั้น รับบ่ได้เลิกติดตามนกพงศกรได้เลยครับผมบอกเลยว่าผมกับบ่อยากให้คนที่ใจแคบคนที่มีนิสัยที่บ่ยอมรับ อ่าเพศที่สาม คือกันผมกับบ่มักคือกัน เพราะว่าอย่างติ วงหมอลำผมนี่เต็มไปด้วย สาวประเภทสอง เกย์กระเทยทอมดีมีหมดทุกเพศทุกวัยนะครับที่ร่วมกันสร้างผลงานเป็นเสียงวิหคซึ่งถ้าว่าคุณยอมรับ
ทอม
ยอมรับไม่ได้
เลิกดูหมอลำ
ก็เลิกดู บ่ต้องมาติดตามผมบ่ต้องมาติดตามวงผมเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมปกป้องด้วยชีวิตครับปกป้องพวกเขาด้วยชีวิตที่ผมอยากเห็นล่ำเรื่องนี้ขึ้นมากกะย้อนว่าผมอยากแสดงให้พวกเขารู้ว่า พวกเขาอบอุ่น พวกเขาไม่ได้ถือมองเหยียดไม่ได้ไม่ได้โดนมองว่ากระเทยคือตลก กระเทยคือตลก กระเทยคืออีหยังกระเทย กระเทยเกย์
อืมอืม
เป็นเกย์ติโอ้ยเสียดายเด้เป็นเกย์เสียดายเฮ็ดหยัง
เออเสียดายยังเสียดายอะไรก่อนถามเลย
โอ้ยนกพงศกรเป็นเกย์เสียดายแท้เสียดายหยังเสียดายหำข่อยติ
<laughs>
เสียดายเฮ็ดหยังไม่ได้ใส่งานอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
เออ <laughs>
ไม่ต้องเสียดายครับผมบอกเลยบ่ต้องมาเสียดายบ่ต้องมาคิดแบบนี้
เออ
เอาบอสหนูโอ้ยเจ้าบ่น่าเป็นกระเทยเลยเนาะเจ้าบักรอน่าเจ้าเสียเอาเมีย
เออ เออเออเออเคยได้ยินอยู่
เป็นหยังมันเป็นหยังขอถามเนี่ย
ฉันฉันเคยได้ยินอยู่แบบผู้เฒ่าที่แบบมามาบอกแบบเนี้ย
แมน
เสียดายเนาะโอ้ยเสียดายคนบอกรอ
มันบ่ได้ดิยายมันบ่ได้เลยแม่
เออ เออ
ไม่ได้อันนี้แสดงถึงแสดงถึงทัศนคติที่แย่มาก
แมน
เอาหรอกกระเทยหรอกเกมันบ่เป็นคนตีหรือจังไดจังซี่แม่ครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ผมบอกเลยว่าไม่ได้ กับไผใดก็สร้างแต่กับผมบ่ได้อีหลีครับ
เออ แต่เห็นอยู่ดิเคยเห็นอยู่ที่แบบแฟนคลับแฟนคลับแบบมามาแล้วกับมาจับมาลูบเฮาโอ้ยเสียดายเนาะจังซี่แหม บ่น่าเป็นจังซี่อั่นเอาตะดอก คือแต่ว่าคือ <laughs> ก็ยิ้มใส่แหละแต่ว่าในใจนี่
อืม
กูเป็นยังไงผิดแม่มึงตีผู้นี้ในใจ
แม่น
อีหลีฉันมองสัตว์อีหลีเพราะฉันมีความรู้สึกว่าเธอเธอไม่เข้าใจคำว่าชีวิตทุกวันเนี้ยมันโลกมันเปิดไปถึงไหนแล้ว
เสรีภาพ
เสรีภาพไปถึงไหนแล้วใครจะเป็นอะไรมันมันเป็นสิทธิ์ของเขาเลย
แม่น แล้วแล้วอีกอันนึงนะครับพี่น้องอีกอันนึงคือเจ้าภาพมาจ่ายเงินหมอลำ
เออ
เอานก วงหมอลำคือมีตะกะเทยแถบปะนะ
เออนี่ คือกับเห็นอยู่
ผมบอกเลยว่าถ้าเจ้าภาพบ้านไหนบอกคำนี้ต่อหน้าผมเด้อผมสิเอาให้
เออ
ปากบ่ออกเลยอย่าหาว่าผมเสียมารยาท
อืม แม่นอยู่
ป๊าด มันสมัยใดแล้วโลกมันเปิดกว้างขนาดใดแล้วเป็นหยังคือต้องคิดแบบนี้ มาเม่นหาสิแตกหยัง
อืม
เม่นบ่สร้างสรรค์เม่นเอ้ยอย่างนั้นเอ้ยอย่างนี้อ่าในที่สุดก็เปิดเผยตัวจริงจังสันจังสี่เอาหันแม่ผมเป็นคือในคลิปอีหลีผมเป็นกระเทยอีหลีมัน มันหนักหัวพอหัวแม่ผู้ใดสินี่ผมมาเงืดครับแต่ผมอยากถาม
เออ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 
มันหนักหัวผู้ใดมันเป็นหยัง แม่คือบ่สวย
นี่อีกแล้ว
เป็นมุมเป็นเมาหรือ พี่น้องแสงบ่งามครับ ผมก็เลยอยากมาเว้านี่นะพี่น้องว่า เข้าใจเข้าใจความรู้สึก อ่า คนที่มีความคาดหวังกับเรานะครับ
อืม
แต่มีความคาดหวังก็ไม่ได้แปลกแต่อย่ามอง อะไรแบบนี้เป็นเรื่องแปลกได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ อย่าอย่าใช้คำว่ามีความคาดหวังไม่ใช่เรื่องแปลกต้องบอกว่า คุณมาคาดหวังอะไรก่อนได้ไหม
อืม
สิ่งที่คุณคาดหวังคุณต้องคาดหวังในตัวเขาว่าการแสดงต้องดี ต้องให้ฉันประทับใจ อันน่ะคือคุณคาดหวังแต่ว่าเรื่องส่วนตัวคุณไม่ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรเลย
นั่นละ คือนกอยากบอกว่า นกอยากบอกว่าสิเขามีความคาดหวังนะมันเป็นเรื่องแปลก
เธอ เธอไม่ใช่พ่อใช่แม่เขาเธออย่าวุ่นวาย
เพิ่นมีความคาดหวังมันถือว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรอกแม่แต่แต่ว่า
เออเออเออ
อ่าเวลาเขาลงอะไรไปที่มันคือสร้างความบันเทิงอ่ะ
เออ
ก็คือเราต้องดูด้วยความบันเทิงอ่ะแม่ไม่ใช่มาดูแล้วก็มาซีเรียสมากดดันว่าเอ้าอีหยังเป็นจังซี่ติเป็นจังซั่นติ
เข้าใจ อืม
ตัดสินแทนเขาจังซี่นะครับ
อืมนั่นแหละไม่
ผมก็เลยว่าแม่ข่อยนี่ก็เป็นกระเทย
เออ
น้องๆหางเครื่องในวงข่อยก็กระเทย
บ่ได้บ่ได้จับฉลากได้เด้พี่น้องมันเป็นตั้งแต่เปียก <laughs> เหมือนดิ
ก็เลยก็เลยงงไหมครับว่าเป็นหยังคือต้องมีคนแบบ
เออ
สมองดักดานแบบนี้มาติดตามผมพร้อมผมงงมากคักเลย
อืม
คือมีคนสมองแบบนี้มาติดตามข่อย มาติดตามศิลปินคนอื่นซึ่งมันเฮ็ดให้แบบว่า ล้าหลังแฮง นะครับ มิฉะนั้นคือยอมรับเด้อพี่น้องเด้ออย่ามองว่ามันเป็นเรื่องแปลก อย่าเหยียบเพศผมว่ามักที่สุดเลยคือการเหยียบเพศ มาเมียนแบบว่า เออเป็นอย่างนี้เองเหรอสิเป็นอย่างนี้เหรอเอาหันว่าเป็นอีหลีมันเป็นอย่าง
อืม
เห็นบอสนกนะครับบอสนุ ได้ออกมาพูดจาออกมาพูดคุยแบบนี้ก็คงอยากที่จะระบายเพราะว่ามันเก็บไว้นะครับมันก็อึดอัดอ่ะอันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมมองของ นกนะครับของนุนะครับบอสโนบอสนุนะครับที่ได้ออกมาชี้แจง นะครับในประเด็นนี้ที่ประเด็นที่เจอคอมเมนต์ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ดังนั้นแอดมินเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยถ้าเราชื่นชอบศิลปินคนไหน หรือว่าเรารักศิลปินคนไหนเนี่ยนะครับเราก็ต้องชื่นชอบในตัวเขา ไม่ว่าเขาจะทำหรือว่าเขาจะมีบุคลิกนะครับหรือว่าจะ เป็นเพศไหนอันนี้ใช้คำว่าจะเป็นเพศไหนก็ช่าง นะครับเราก็ต้องเคารพในตัวเขาถ้าเราชื่นชอบในผลงานเราไปโฟกัสที่ผลงานตราบใดที่เขายังเป็นคนดีของสังคม นะครับเป็นคนดีของสังคมไม่ได้คดโกงไม่ได้เอาเปรียบใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครดังนั้นนี่คือศิลปินต้นแบบที่เราน่าจะสนับสนุนเออถ้าศิลปินประพฤติตัวไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เออทำเรื่องไม่ดีอันนี้เราก็ค่อยติงกันแต่ ถ้างานบนเวทีนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสบนเวทีไปโฟกัสด้านการแสดง ของศิลปินที่เราชื่นชอบหรือว่าวงของเราในเรื่องส่วนตัวบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปใกล้เกินไปมันก็เป็นทุกข์อ่าใช้คำว่าเป็นทุกข์ดังนั้นอย่าไปอ่าเขาเรียกว่ามีขอบเขตมีระยะ นะครับมีระยะความชอบของศิลปินบางคนเนี่ยโอ้โหหลงรักศิลปินพยายามที่อยากจะเข้าใกล้อยากติดตามชีวิตนะครับ พอได้ไปรับรู้อะไรหรือว่าไม่ได้รู้อะไรเนี่ยเครียดกลายเป็น แบบซีเรียส เขาเรียกว่า เกินไปนะครับดังนั้นเราก็อยู่ในโลกความเป็นจริงเออเรามีชีวิตเรามีงานแบบไหนเราก็ทำงานของเราไปเรามีอาชีพอะไรเราก็ทำอาชีพของเราไปส่วนศิลปินหมอลำเขาก็มีงานของเขาเราชื่นชอบเราก็ไปดูไปชมนะครับเขาไลฟ์แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจให้ไปอะไรประมาณแบบนี้มันน่าจะดูดีมากกว่าไม่ใช่ว่าจะไปบูลลี่ไปจับผิดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าบางครั้งคนทำงานเนี่ยอย่างวงการหมอลำเนี่ยคนทำงานเนี่ยทำงานทั้งคืนเนี่ยแล้วยิ่งเป็นผู้บริหารนะครับต้องมาเจอคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นลบๆบางครั้งมันก็หงุดหงิดเป็นเหมือนกันนะครับมันก็ซีเรียสซีเรียสยังไงแอดมินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในวงการหมอลำแล้วก็ผู้บริหารอย่างบอสนกนะครับก็เป็นกำลังแรงใจให้นะครับสู้ๆแอดมินเชื่อว่าทุกคนย่อมที่จะมีปัญหาหมดไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงจุดไหนแต่ ถ้าเรา พร้อมสู้นะครับมันก็น่าจะผ่านไปได้ทุกเรื่องราว